คันนี้เหมาะกับคนที่กำลังมองหา Honda HR-V รุ่นใหม่โฉมใหม่และเป็นระบบไฮบริดประหยัดน้ำมันนะครับอยู่กับ Honda HR-V ครับ หนึ่งจุดห้า e:HEV นะครับคันนี้เป็นรุ่น EL Plus ครับรองท็อปปี สองพันยี่สิบสาม กับเลขไมล์คันนี้แค่ สองหมื่น โลเท่านั้นผู้ชมได้เป็นสีดำสวยๆแบบนี้เลยนะครับมาพร้อมออปชั่นฟังก์ชันที่เพิ่มความสะดวกสบายความปลอดภัยครบครันและที่สำคัญนะคันนี้ราคาแค่ แปดแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทครับฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ประมาณเดือนละ หมื่นสี่พัน ถึง หมื่นห้าพัน นะผู้ชมใครอยากได้ใครอยากรู้รายละเอียดนะครับภายในภายนอกเพิ่มเติมดูคลิปต่อให้จบได้เลยนะครับ สวัสดีครับสวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Top SUV คัดเกรด A ครับคลิปนี้อยู่กับ Honda HR-V นะครับรุ่นยอดฮิตอีกหนึ่งรุ่นเลยนะครับแล้วก็ Honda เขาทำระบบไฮบริดมาเรียบร้อยแล้วด้วยเป็นตัว e:HEV นะครับเป็นเครื่อง หนึ่งจุดห้า นะครับ e:HEV EL Plus คันนี้รุ่นรองท็อปนะครับได้ปี สองพันยี่สิบสาม กับเลขไมล์เพียง สองหมื่น กิโลเมตรนะครับราคามือหนึ่งป้ายแดงคันนี้ออกห้างนะจะอยู่ที่หนึ่งล้านกับอีก เจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับมาที่บริษัททออโต้นะครับเอาไปแค่ราคา แปดแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับคันนี้ฟรีดาวน์จัดยอดได้เต็มนะครับจะผ่อนอยู่ประมาณเดือนละ หมื่นสี่ หมื่นห้าพัน นะครับแล้วแต่เครดิตลูกค้านะครับฟรีดาวน์ไม่ต้องใช้เงินออกรถสำหรับพี่ๆทุกท่านเลยที่มีเครดิตและเครดิตดีนะครับมีผ่อนบ้านผ่อนรถผ่อนบัตรเครดิตผ่อนดีผ่อนตรงนะครับใช้บัตรประชาชนใบเดียวมาออกรถมาเอารถคันนี้ได้เลยนะครับเดี๋ยวคลิปนี้ผมจะมาอัปเดตกันนะครับว่าสภาพพร้อมขายแล้วเนี่ยนะครับเป็นยังไงนะครับชมคันนี้สปาทำความสะอาดภายนอกภายในดูแลให้ครบจบเรียบร้อยมีช่างผู้เชี่ยวชาญเข้ามาตรวจรถให้นะครับเป็นมาตรฐานเลยนะครับของการตรวจรถนะครับในการจัดไฟแนนซ์นะครับเป็นหน่วยงานภายนอกนะมาตรฐานเยอรมันเขาตรวจให้ นะครับ ใครสนใจคันนี้นะครับอยากเข้ามาดูรถคันนี้ตัวจริงหรือว่ามาทดลองขับนะเข้ามาได้ที่บริษัททออโต้นะครับสาขาที่สองเขตมีนบุรีกรุงเทพซอยสุวินทวงศ์ หนึ่งทับหนึ่ง หรือว่าใครมาไม่ถูก add ไลน์ผมมานะครับ ไอ ดี ที โอ พี พี อาร์ พี เก้าสอง นะครับเดี๋ยวผมส่ง location ให้หรือใครรีบกว่านั้นนะครับโทรเข้ามาปรึกษาก่อนได้เลยนะครับที่เบอร์ ศูนย์ แปด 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 เก้า เก้า สี่ สี่ เก้า หก ครับ contact ด้านล่างมุมขวานะหรือใครที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับดูคลิปนี้ประกอบการตัดสินใจไปพร้อมกันได้เลยอยู่ต่างจังหวัดเนี่ยผมมีบริการเจ้าหน้าที่ไฟแนนซ์เข้าไปวิ่งเซ็นเอกสารให้ถึงหน้าบ้านพี่ๆเลยนะครับไม่ต้องยุ่งยากขึ้นมาเซ็นเอกสารที่กรุงเทพนะรอผลอนุมัตินะครับค่อยขึ้นมารับรถหรือว่าถ้าเกิดใครไม่สะดวกนะครับจะใช้บริการรถสไลด์ส่งตรงถึงหน้าบ้านก็ได้นะครับอ่ะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับเรามาเริ่มกันที่ด้านหน้าก่อนเลยนะครับรุ่นนี้นะได้มาเป็นโคมไฟ Full แอล อี ดี เรียบร้อยแล้วนะ นี่นะครับ สวยมากสามารถตั้งเป็นออโต้เปิดปิดอัตโนมัติได้นะครับมาพร้อมไฟตัดหมอกที่เป็น แอล อี ดี ซ้ายขวาคู่หน้าเลยนะครับเซ็นเซอร์มีให้รอบคันนะสำหรับคันนี้นะครับไฟ Daytime Running Light ติดตั้งมาครบๆแบบนี้เลยนะครับแล้วก็โคมไฟหน้าโคมไฟท้ายนะครับทุกจุดทุกส่วนนะครับเดิมแท้โรงงานแน่นอนนะครับ กันชนด้านหน้านะครับนี่กระจังหน้าสีดำนะสีเดียวกับตัวรถแบบนี้มาพร้อมโลโก้ Honda ใหญ่ๆแบบนี้นะครับและตกแต่งมาเป็นสีฟ้าอ่อนตามสไตล์ไฮบริดนั่นเองเนื่องจากเป็นตัว e:Hev นะครับตัวเอ่อ Honda นะครับเขาเคลมนะครับรับประกันการประหยัดน้ำมันของเขาถึง ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบห้า กิโลต่อลิตรเลยประหยัดมากคันนี้นะครับและป้ายทะเบียนได้ป้ายทะเบียนนี้เลยนะครับหกขอพอพุเท่านะครับ สามหนึ่งห้าอ่าสามห้าหนึ่งนะครับกรุงเทพมหานคร นะครับที่ดูนะเหลี่ยมสันคมทุกอย่างสวยงามนะครับไม่มีรอยขูดขีดไม่มีรอยถลอกนะสีพันสีผิวพรรณบอดี้เงางามอย่างกับเคลือบแก้วมาเลยครับนี่เหลี่ยมสันคมสวยๆแบบนี้นะครับคันนี้ไม่มีการเกิดอุบัติเหตุมาแน่นอนเรารับประกันโครงสร้างให้นะครับรถคันนี้เป็นรถบ้านมือเดียวนะครับเจ้าของเดิมเนี่ยเป็นเซลล์มือหนึ่งของ Honda นะครับออกโชว์รูมที่ตัวเองทำงานอยู่นั่นแหละนะครับเรียกได้ว่าการ service การ maintenance เนี่ยไม่ต้องห่วงเขาเข้าเช็คศูนย์ทุกระยะอยู่แล้วนะครับตั้งแต่ หนึ่งหมื่น กิโลแรกนะครับที่เขาเอามาเปลี่ยนนะครับไม่ใช่ว่ารถเขาไม่ดีหรืออะไรนะเขาจะเปลี่ยนเป็นตัว อาร์ เอส นั่นเองนะครับตัว S ก็จะมีซันรูฟนะครับก็จะมีแบบเบาะไฟฟ้าอะไรเงี้ยแต่ถ้าใครไม่ซีเรียสนะครับเรื่องตรงนั้นนะรุ่นรองท็อปก็พอประหยัดไปได้ค่อนข้างเยอะเลยนะครับ เหลี่ยมสันคมนะครับบริเวณซุ้มโป่งล้อสวยๆแบบนี้เลย นะครับนี่แนบแน่นชิดสนิทกันเป็นอย่างดีนะครับตัวล้อได้เป็นล้อแม็กนะครับรมดำมาแบบนี้เดิมแท้ของ Honda นะครับแล้วก็น็อตเนี่ยห้ารูนะความปลอดภัยสูงนะครับรัดมาพร้อมยาง Bridgestone นะครับยาง Bridgestone นะเดี๋ยวผมดูปียางให้แป๊บหนึ่งนะครับได้ปียาง สองพันยี่สิบสาม ก็คือว่า ปียางเนี่ยมากับตัวรถเลยนะครับตอนที่เขาออกนะ นะครับได้เป็นขอบ สิบเจ็ด นะครับดิสเบรกติดตั้งมาให้เรียบร้อยสี่ล้อเลยนะครับที่ดูช่วงล่างนะผมทำความสะอาดออกให้ครบจบเลยนะครับ นี่นะฮะโช้คอัพเดิมแท้มี mark แต้ม คิว ซี มาให้ด้วยนะค่อนข้างใหม่นะครับเหมือนที่ได้สภาพเหมือนออกห้างมือหนึ่งป้ายแดงไปเลยในราคาที่ประหยัดไปกว่าเกือบ สามแสน บาทนะครับเหมาะสำหรับใครที่ อยากได้รุ่นใหม่ๆนะครับไมล์น้อยๆนะครับแล้วก็ไม่ไม่ต้องการดาวนะครับไม่เวลาแบบพี่ไปออกมือหนึ่งเนี่ยพี่ต้องใช้เงินดาว สิบห้าถึงยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลย นะครับถือว่าสูงนะครับพี่เก็บเงินตรงนั้นประหยัดไปได้หลายแสนบาทเนี่ยเอาไปใช้อย่างอื่นดีกว่านะครับกระจกข้างครับสีเดียวกับตัวรถปรับและพับแบบไฟฟ้าแบบนี้มาพร้อมไฟเลี้ยวในตัวและคันนี้กระจกนะครับ part เดิมนะครับจาก Honda ทั้งหมดเดิมโรงงานทุกคันเอ่อทั้งคันนะครับติดคิ้วกันสาดมาให้เรียบร้อยนะฮะต่อภาษีพรบให้ครบแล้วก็ติดฟิล์มมาให้เรียบร้อยรอบคันแล้วด้วย นะครับอ่ะเดี๋ยวขอดู rate ผ่อนนิดนึงนะครับ rate ผ่อนจะผ่อนอยู่ประมาณเดือนละ หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย ครับพี่ๆนะครับ หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย คนที่มีรายได้ประมาณ สองหมื่นเก้าพัน บาทซื้อคนเดียวไม่ต้องใช้คนค้ำนะครับซื้อคนเดียวไม่ต้องใช้คนค้ำนะนะครับเหลี่ยมสันคมนะนี่สวยๆแบบนี้เลยนะครับพี่ไม่ต้องห่วงนะรถแบบปีใหม่ๆเนี่ย นะครับโครงสร้างในเกรด A คันนี้ไม่มีประวัติการชนมาแน่นอนนะครับกุญแจรองรับ Smart Keyless Entry เรียบร้อยนี่เป็นกุญแจรีโมทนะครับสามารถเวลาเรามีกุญแจอยู่ใกล้ๆนะครับสามารถเปิดล็อกรถได้เลยนะครับ ภายในสวยนะครับนี่นะฮะเบาะไม่มีช้ำเลยนะครับใช้มาใช้มาแค่ สองหมื่น โลคุณผู้ชม นะครับฟังก์ชันออปชันเนี่ยเดี๋ยวผมมาพูดให้ฟังทีหลังนะเวลาเราเปิดประตูเนี่ยเขามีไฟ ambient light นะบริเวณใต้คันเร่งเนี่ยให้ด้วยทั้งฝั่งคนนั่งและฝั่งคนขับนะเรียกได้ว่าสวยเลยนะครับ มาดูน็อตกันบ้างนะครับนี่น็อตเสา บี ครับด้านขวาไม่มีแกะไม่มีแงะใหม่มากคุณผู้ชมนะครับ สติ๊กเกอร์ความดันลมยางอยู่ครบสติ๊กเกอร์มอกอยู่ครบนะฮะน็อตด้านล่างก็ไม่มีแกะไม่มีแงะ scuff plate เอช อาร์ วี ตรงรุ่นนะครับเลขตัวถังเนี่ยนะตรงเล่มแน่นอนนะครับเล่มไม่มีชำรุดสูญหายนะ นะครับ น็อตเสา เอ นี่มีมาแต้มนะครับจากศูนย์ให้ด้วยนะครับนี่เดิมโรงงานไม่มีเปลี่ยนมาแน่นอนไม่มีเปลี่ยนประตูไม่มีจิ้มข้างจิ้มหน้าจิ้มหลังมาแน่นอนนะครับรายละเอียดตรงประตูก็ถือว่ายังเห็นรอยสปอตเป็นอาร์ชัดเจนอยู่เลยนะครับ มาดูด้านหลังนะครับด้านหลังภายใน เอช อาร์ วี เนี่ยตัวใหม่เนี่ยผมว่ากว้างกว่าตัวเก่าด้วยซ้ำนะครับแล้วก็มีแอร์หลังมาให้ด้วยครับนี่รุ่นนี้นะครับความเย็นทั่วถึงนั่งสบายๆนะครับขับขี่ในเมืองหรือว่าขับขี่ทางไกลเนี่ยก็ตอบโจทย์แก่การใช้งานนะคะเหมาะสำหรับคนที่ ไว้ทำงาน นะครับ อยากได้รถที่แบบ segment ดูแบบดูดีมีระดับดูมีความมั่นคงนิดนึงมาเล่นรุ่นนี้ได้เลยนะครับ มาดูโครงสร้างกันนิดนึงนะครับนี่ พี่ดูนะ ตะเข็บเม็ดอาร์คนะครับเรียงเม็ดสวยแบบนี้เลย นะครับเดิมแท้โรงงานรถปีใหม่ๆเนี่ยไม่ต้องดูเยอะอยู่แล้วนะครับเขาเดิมจากโรงงานอยู่แล้วครับชมนะครับนี่รอยคีบระบบโรงงานนะครับยังอยู่สภาพเดิมแบบนี้ตั้งแต่โรงงานการผลิตเลย นะครับใหม่และสวยนะครับราคาคุ้มแบบนี้นะครับใครที่หาอยู่นะครับก็รีบเข้ามาได้เลยนะครับรีบติดต่อมาเลย นะครับจะดาวเท่าไหร่นะครับอยากผ่อนแบบเท่าไหร่อะไรเงี้ยติดต่อปรึกษาผมได้นะครับผมที่ปรึกษาการขายเนี่ยยินดีให้คำปรึกษาพี่ๆทุกท่านทุกเคสไม่ว่าจะซื้อสดหรือว่าจัดไฟแนนซ์ นะครับ ล้อมงล้อแม็กนะครับไม่มีรอยเบียดฟุตบาทนะใหม่มากนะครับคันนี้ไฟท้ายผมชอบมากเป็นดีไซน์เอกลักษณ์ของตัว เอช อาร์ วี ตัวใหม่เลยนะครับ ไฟท้ายครับ แอล อี ดี Light Guiding ลากยาวไปเลยนะครับจากด้านซ้ายไปด้านขวานะครับนี่นะฮะแล้วเป็น แอล อี ดี เต็มระบบนะคุณผู้ชมนะครับโคมไฟไม่มีรอยคราบเหลืองไม่มีรอยแตกร้าวนะครับ โลโก้ อี เอช อี วี อยู่ครบครบแบบนี้ประหยัดน้ำมันนะครับใครอยากได้ในเรื่องของ ความประหยัดน้ำมันด้วยนะครับคันนี้ถือว่าประหยัดสุดๆเลยนะครับ กล้องหลังกล้องถอยมีมาครบครบแบบนี้เลยพร้อมเส้นกะระยะกล้องมองขณะจอดมีครบนะครับโลโก้ด้านหลังนะ โลโก้ เอช อาร์ วี โลโก้ Honda ทุกอย่างอยู่ครบนะฮะ ฝาท้ายนะฝาท้ายเดิมกระจกเดิมนะครับนี่ part เดิม Honda ไล่ฝ้ามาจะชัดแบบนี้มาพร้อมที่ปัดน้ำฝนนะครับด้านหลังแล้วก็เสาอากาศครีบฉลามแบบ shark fin นะไฟเบรกตัวตัวที่สามนะครับและฝาท้ายนี่ครับเปิดปิดระบบไฟฟ้านะสำหรับรุ่นนี้นะครับถือว่ายกแบบสูงมากนะครับห้องเก็บสัมภาระพื้นที่ใช้สอยค่อนข้างกว้างเลยนะครับแล้วก็ตัวเบาะเนี่ย แถวสองเนี่ยเบาะคนนั่งเนี่ยก็พับได้ด้วยนะครับขนของได้อีกเป็นรถอเนกประสงค์อีกหนึ่งรุ่นเลยนะครับ เอส ยู วี นะขนาดแบบกลางๆนิดนึงนะครับแบบไม่ใหญ่มากนะพื้นที่ใช้สอยก็ถือว่า ดีเลยนะครับกว้างเลยกว้างกว่าตัวเก่าแน่นอนคุณผู้ชม นะครับ นี่นะน็อตเสาเอ่อขออภัยนะน็อตฝาท้ายนะครับไม่มีแกะไม่มีแงะนะนี่ นะครับอยู่สภาพเดิมรางน้ำฝนนะครับยังเห็นตะเข็บเม็ดอาร์คอยู่เลยนะนี่ น็อตฝาท้ายน็อตเดิมนะครับน็อตเดิมนะ นี่นะครับเปิดขึ้นมานะครับ ใส่ของได้อีกมีหลุมใส่ของให้ด้วยนะครับเครื่องมือต่างๆนะ อยู่ครบๆแบบนี้เลยนะครับ อ่าเดี๋ยวเขาจะมาแบบ นะเป็นตัวนี้เขาจะไม่มีพวกล้ออะไหล่ให้แล้วนะคุณผู้ชมนะครับพวกตัวใหม่ๆเนี่ยเขาจะไม่มีนะครับนี่เขาจะเป็นแบบพวกอะไหล่เครื่องมืออะไรต่างๆเดี๋ยวเขามาใส่ให้อะไม่ต้องห่วง นะครับอืมสวยน่าจริง นะครับผมยังอยากได้เลยรุ่นใหม่ๆปีใหม่ๆแบบนี้ นะครับพร้อมใช้งานเลยและเลขไมล์แค่ สองหมื่น กิโลเมตร นะครับคุ้มยิ่งกว่าคุ้มอีกนะครับ แปดแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน ครับฟรีดาวน์ผ่อนประมาณเดือนละ หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย ตลอดอายุสัญญาใครอยาก ผ่อนน้อยลงก็ดาวเข้ามาได้ไม่ว่ากัน นะครับ อืม นี่ฝั่งนี้ก็ผิวพรรณบอดี้สวยงามเหมือนกันนะครับอ่ามาดูโครงสร้างกันต่อ ผมดูให้รอบคันเลยนะชมนี่นะครับเป็นไงฮะ ตะเข็บไม่นักนะครับเรียงเม็ดสวยแบบนี้เลยนะครับ รอยคีบระบบโรงงานเนี่ยก็ยังอยู่สภาพเดิมเนี่ยผมดูให้ นี่ นะครับเห็นไหม ทุกจุดเลยนะครับเดิมแท้โรงงานนะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูเรื่องของ ฟังก์ชันออปชันภายในกันก่อนดีกว่านะครับกันต่อนะ นะครับโครงสร้างก็ประมาณนี้นะครับโครงสร้างดีโครงสร้างเดิมนี่ นะครับคุณผู้ชมต่อภาษีพรบให้ถึงปีหกเก้าเลย นะครับต่อให้เรียบร้อยดูแลให้ครบจบ นะครับพี่ไม่ต้องทำอะไรเพิ่มเลยพี่มาเอาคันนี้นะครับยื่นกู้ยื่นจัดไฟแนนซ์จ่ายตังอย่างเดียวพอนะครับที่เหลือก็ผ่อนแล้วก็ดูแล maintenance ตามระยะนะพวกของเหลวสิ้นเปลืองต่างๆนะครับเดี๋ยวผมถ่ายน้ำมันเครื่องออกให้ด้วยนะครับถ่ายน้ำมันเครื่องออกให้นะ นะครับสบายใจได้นะครับที่จะได้รถพร้อมใช้ไปใช้งานแน่นอนนะครับ อ่ะ ต่อไปครับจะเป็นฟังก์ชันภายในนะครับคันนี้เนี่ยได้เป็นตัวเบาะนะครับ นี่เบาะหัวมิกกี้เมาส์แบบนี้เลย นะครับใหม่มากและพี่ดูเบาะนะครับไม่มีช้ำเหมือนเพิ่งแกะพลาสติก นะครับเหมือนเพิ่งออกจากโชว์รูมนะครับมือหนึ่งป้ายแดง ได้เป็นเบาะปรับ manual นะครับรุ่นนี้ อี แอล Plus นะเป็นรุ่นรองท็อปไม่ใช่เป็นตัวท็อปนะตัวท็อปเนี่ยก็จะเป็นเบาะไฟฟ้าเนาะนะครับแต่ก็ไม่ต้องซีเรียสนะครับใช้งานได้เหมือนกันนะครับประหยัดไปหลายแสนจากตัวท็อปแน่นอนนะครับพวงมาลัย multifunction ครับผู้ชมคันนี้นะฮะมีเซ็นเซอร์เตือนออกนอกเลนให้ด้วยนะมีล็อกความเร็วตามคันหน้าให้ด้วย cruise control มีครบนะครับพร้อมเกียร์ paddle shift ตรงนี้นะฮะเวลาเราขึ้นภูเขานะครับ เอ่อหรือว่าใครที่อยู่บ้านแบบพวกภาคเหนือภาคใต้ที่ต้องใช้แบบขึ้นภูเขาเยอะๆใช้เกียร์ paddle shift change เกียร์ขึ้นได้เลยนะครับ และแผงควบคุมกระจกนะครับนี่ตกแต่งมาเป็นสีดำเงา piano black นะกระจกไฟฟ้าทั้งสี่บานออโต้คู่หน้าเลยทั้งฝั่งคนนั่งและฝั่งคนขับมีตัวล็อกกระจก central lock มีให้ครบ นะครับวัสดุหนังแท้นะครับแบบนี้เลยนะใหม่มากและด้านล่างเนี่ยเขามีไฟ ambient light ตกแต่งให้ด้วยนะบริเวณด้านใต้คันเร่งแป้นเบรกนะครับก็ไม่มีรอยสนิมเกาะติดนะคันนี้ไม่มีประวัติจมน้ำมาแน่นอนนะครับ ปุ่ม push start อยู่ด้านขวามือผมสตาร์ทไว้ให้เรียบร้อยแล้วคันนี้เป็นระบบไฮบริดเวลาสตาร์ทก็ จะแทบไม่ได้ยินเสียงเลยนะครับเหมือนพี่ไม่ได้สตาร์ทอะแต่พี่ขับไปได้ นะครับเขาจะตัดเป็นระบบไฟฟ้าก่อนนะครับก่อนที่จะเป็นระบบเครื่องยนต์นะครับ อ่ะอันนี้มี Honda Lane Watch ให้เรียบร้อยนะครับไฟหน้าก็สามารถตั้งเป็นออโต้ออโต้ได้นะครับแล้วก็ ที่ปัดน้ำฝนด้านหน้าก็สามารถหน่วงเป็นออโต้ได้เช่นกันนะครับ อืมแล้วก็อ่ะมาดูตรงนี้กันนิดนึง นี่นะเซ็นเซอร์เตือนก่อนการชนนะครับเปิดฝาท้าย traction control การเลื่อนการถลายนะครับมีให้ครบเลยนะ อ่ะมาดูเข็มหน้าปัดเรือนไมล์คันนี้กันบ้างนะครับนี่แสดงผลเป็นดิจิตอลหน้าจอใหญ่ๆแบบนี้เลยนะครับถือว่าเทคโนโลยีเนี่ยล้ำสมัยนะครับเลขไมล์ครับ สองหมื่นสี่พันแปดร้อยสิบสี่ กิโลเมตร ไมล์ใช้งานน้อยมากคุณผู้ชม นะครับไมล์ใช้งานน้อยมากพี่ต้องรีบเลยนะครับพวงมาลัยสั่งการด้วยเสียงได้วางสายรับสายโทรศัพท์ได้ นะครับแล้วก็ค่อนข้างใหม่เลยนะครับจอกลางเนี่ยเป็นระบบทัชสกรีนนะครับเชื่อมต่อโทรศัพท์บลูทูธได้ครบเลยนะฟังเพลงฟังวิทยุได้นะฮะนี่แล้วก็ตัวจอเนี่ยนะครับผมชอบดีไซน์เขามากจอเขาไม่ได้เป็นแบบว่า ขึ้นมาตรงนี้แค่นั้นนะครับเขามีแบบฐานของเขาด้วยนะคอนโซลด้านหน้าถือว่า ทำมาดีเลยนะครับดีไซน์ของเขานะครับตัวแอร์เนี่ยนะครับจะเป็นเหมือนพวก Civic อะรุ่นใหม่ๆพวกโฉม เอฟ อี อะเนี่ยยาวไปเลย นะครับคอนโซลด้านหน้าใหม่มากพวกคู่มือคู่มืออะไรต่างๆนะครับมีครบเลยมีให้ครบ นะครับไม่ต้องห่วงนะรถเซลล์ของ Honda นะครับเอามาครบอยู่แล้วนะครับ ตัวแอร์เนี่ยได้มาเป็นแอร์ระบบออโต้เรียบร้อยแล้วหน้าปัดดิจิตอลนะครับและยังไม่พอผมเข้าเกียร์ R ให้ปุ๊บ มีกล้องถอยหลังให้ด้วยมีเส้นกะระยะให้ครบเลยนะครับปรับระดับมุมมองได้สามระดับใกล้ไกลกลางแล้วแต่นะพี่ๆจะใช้งานแบบไหนนะครับด้านล่างครับจะเป็นฐานเกียร์ฮะค่อนข้างใหม่เลยนะครับดีทรงดีไซน์ นะครับถือว่าเรียบหรูขึ้นนะครับแล้วก็มีที่เก็บของให้นะภายในตรงนี้นะมีรูเสียบ ยู เอส บี ให้หนึ่งจุดนะครับอ่าสองจุดนะซ้ายขวานะครับแล้วตรงกลางตรงนี้เนี่ยก็เก็บกุญแจเก็บวงเก็บบัตรอะไรได้อีกนะครับเกียร์เป็นเกียร์ออโต้เกียร์ถุงแบบนี้เลยฐานเกียร์ piano black แบบนี้ นะครับ คอนโซลเกียร์สวยมากแล้วก็มีโหมดขับขี่ให้เลือกด้วยนะครับนี่จะเป็นโหมดแบบว่าสปอร์ตนะครับนี่ผมเลื่อนให้นะสปอร์ต normal econ ได้หมดเลยนะครับแล้วแต่การใช้งานนะครับแต่ว่าขับขี่ในเมืองเนี่ยก็ normal ก็พอแล้วนะครับก็ประหยัดแล้วนะครับสำหรับตัวไฮบริดนะแล้วก็มีเบรกมือตรงกลางนะครับ auto brake hold มีให้ครบเลยนะครับที่วางแก้วใหญ่ๆแบบนี้พี่ดูนะ โอ้โหโดยรวมเนี่ยสวยมากนะครับที่พักแขนพักศอกใหม่กริบ นะครับด้านในครับก็เป็นที่เก็บของได้นะครับและพี่ดูตัวเบาะเนี่ยสภาพเบาะเนี่ยเหมือนเพิ่งแกะพลาสติกนะครับใหม่กริบเลยนะครับนี่นะกระจกมองหลังก็เป็นแบบปกตินะครับแล้วก็มีไฟให้ด้วยนะเปิดปิดอ่านหนังสือได้นะครับ นี่ ที่บังแดดนะครับพลาสติกยังไม่แกะเลยนะมีกระจกให้ด้วยเรียบร้อยเลยนะครับนี่มีกระจกให้นะ นะครับ แล้วก็ฝั่งนี้นะมีกระจกให้นะครับทั้งฝั่งคนนั่งและฝั่งคนขับแอร์แบ็กมีให้รอบคันครับชมนะความปลอดภัยก็ดีนะครับ ฟังก์ชันนะครับก็ตอบโจทย์กับการใช้งานในยุคปัจจุบันที่ต้องมีระบบความปลอดภัยที่สูง นะครับคุ้มยิ่งกว่าคุ้มอีกครับคุณผู้ชมนะฮะ อ่า ต่อไปเราไปดูข้างหลังกันนะครับ อืมโหเรียกได้ว่าสวยนะครับดี แปดแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน ครับด้านหลังมีแอร์หลังให้นะครับอย่างที่ผมแจ้งไปเป็นตอนแรกนะครับภายใน legroom กว้างๆนะครับที่พักเท้านั่งสบายๆใช้เวลาบนรถนานๆไม่เมื่อยนะครับเบาะด้านหลังก็ถือว่าพับเก็บได้นะเบาะสภาพใหม่นะครับมีที่พักแขนพักศอกให้ตรงกลางแบบนี้นะครับแล้วก็มีที่วางแก้วให้นะนั่งสะดวกสบายนะครับเหมือนพี่นั่งใน รถทัวร์หรือว่าเครื่องบิน วี ไอ พี นะครับ นะครบเลยนะครับ ใครสนใจนะคันนี้นะครับรีบโทรเข้ามานะครับและคันนี้เนี่ยเอาจริงนะตอนเนี้ยนะครับคนหาค่อนข้างเยอะเลยนะครับรุ่นนี้นะ hrv นะครับเลขไมล์ สองหมื่น แบบนี้นะครับไม่ควรพลาดเลยนะครับรีบโทรเข้ามาจองล็อกรถไว้ก่อนได้เลยนะครับเงินจอง สามพัน บาทเนี่ยผมไม่มียึดนะนะครับไม่ว่าพี่จะจัดไฟแนนซ์ผ่านหรือไม่ผ่านนะครับผมคืนเงินจองให้เต็มจำนวน ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนนะครับอ่ะมาดูกันต่อ ไปแบบไวๆเลยเนาะเดี๋ยวจะใช้เวลา นานไปนะครับสำหรับ การดูคันนี้นะครับอ่ะมาดูกันต่อนะครับห้องเครื่องเนี่ยได้เป็นเครื่องยนต์นะครับ น้ำมันตัดสลับกับไฟฟ้าที่เป็นระบบไฮบริดทำงานควบคู่กันนะประหยัดน้ำมันถึง ยี่สิบห้า กิโลต่อลิตรนะครับสำหรับ Honda ตัวนี้นะตัว e:Hev นะครับระบบเบรกต่างๆมีครบเลยนะครับความปลอดภัยครบนะครับมี mark แต้มเนี่ยสีเขียวสีชมพูสีเหลืองเนี่ยแสดงว่าเข้าเช็คศูนย์นะครับอยู่ตลอดนี่นะครับระบบฟังก์ชันนะครับในการใช้งานเนี่ยมีมาครบๆแบบนี้นะครับน็อตไม่มีแกะไม่มีแงะนะคุณผู้ชมนะครับน็อตต่างๆไม่มีแกะไม่มีแงะเครื่องไม่มียกมานะรถรุ่นใหม่ๆนะเพิ่งออกมาเมื่อปี สองพันยี่สิบสาม เอง นะครับ ออกมาใช้งานประมาณปีกว่านะครับเลขไมล์ก็ประมาณ สองหมื่น โลนะครับเป็นปกติเนี่ยไมล์ใช้งานน้อยมาก นะครับ ใครอยากได้ความประหยัดน้ำมันเนี่ยมาเลยคันนี้เครื่องยนต์ หนึ่งพันห้าร้อย นะครับเป็นเครื่องยนต์ หนึ่งพันห้าร้อย นะ e:Hev นะครับฝาหน้าครับไม่มีแกะไม่มีแงะนี่นะครับลอนขึ้นรูปสวยงามชัดเจนครับรูระบายอากาศกลมสวยมาพร้อมฉนวนกันความร้อนใหญ่ๆใหม่ๆแบบนี้สติ๊กเกอร์ต่างๆอยู่ครบรอยเหรียญบาทอยู่ครบ นะครับ อ่ะก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคันนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่าฮอตมากๆ แล้วก็สวยมากๆนะได้เป็นรุ่นใหม่ๆ ปีใหม่ๆ ไมล์น้อยๆกับราคาสุดประหยัดแบบนี้ แปดแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทครับ กับ Honda HR-V หนึ่งจุดห้า e:HEV EL Plus รุ่นรองท็อปปี สองพันยี่สิบสาม คันนี้นะครับคันนี้ฟรีดาวน์จัดยอดได้เต็มจะผ่อนอยู่ประมาณเดือนละ หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย บาทนะครับก็ฝากไว้ด้วย โอเคครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่อง Top SUV คัดเกรด A ด้วยนะครับ เจอเจอกันใหม่คลิปหน้า วันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ